สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาว ซึ่งนั่นก็คือดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนของเงินทอง ความรักความสุข ถือเป็นดาวศุภเคราะห์ดวงหนึ่งนะคะ ที่จะสามารถส่งคุณประโยชน์ให้กับแต่ละลัคนาราศีได้ เรามาเช็คกันเลยค่ะว่าดาวพระศุกร์ที่จะทำการโคจรยกย้ายในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะดาวพระศุกร์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการโคจรยกย้ายของดาวพระศุกร์ในครั้งนี้ก็ถือว่าชาวตุลนั้นเป็นเจ้าภาพหลักกันเลยทีเดียวนะ และอีกภพเรือนหนึ่งค่ะที่ดาวพระศุกร์ครองอยู่คือเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนั่นเองค่ะ ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นช่วงที่ดาวพระศุกร์ยกออกจากราศีมังกรและเข้าสู่ราศีกุม นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาค่ะ ดาวพระศุกร์ที่มาอยู่ในเรือนปุตตะครั้งนี้ได้ทำมุมตรีโกณถึงลัคนาราศีตุลด้วยนะคะ ปุตตะหมายถึงอะไร ปุตตะหมายถึงโชคลาภค่ะ หมายถึงบุตรบริวาร หมายถึงการริเริ่ม หมายถึงความคิดไอเดีย การสร้างสรรค์ หมายถึงการลงทุน หมายถึงองค์ความรู้นะคะ ซึ่งความหมายของคำว่าปุตตะนั้นจะเป็นไปในเชิงบวกค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ แต่ในความหมายเชิงลบนั้นก็หมายถึงความมีอารมณ์นั่นเองนะ คืออาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นมีความหงุดหงิดง่ายนะ เพราะว่าเป็นเรือนของอารมณ์นั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ดาวประจำตัวมาอยู่ในเรือนดีๆ อย่างเรือนปุตตะครั้งนี้ คุณจะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นค่ะ มีความสำเร็จในหน้าที่การงานค่ะ มีข่าวดีเกิดขึ้นได้องค์ความรู้ใหม่ๆนะคะ แล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีตุลนั้นมีความกระตือรือร้นในเรื่องของการงานมากยิ่งขึ้น จะเป็นช่วงที่คุณขยันมากขึ้น แอคทีฟมากขึ้น มีพลังมากขึ้น กระตือรือร้นในการทำสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้น คือช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีตุลจะไม่ค่อยอู้งานนะถ้าพูดกันตามตรงไปนะคะมีหน้าที่ใดที่ต้องรับผิดชอบคุณก็จะมุ่งมั่นคุณก็จะโฟกัสในเรื่องนั้นรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองได้ดีเลยทีเดียวนะคะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีตุลนะจะก่อเกิดช่องทางการทำงานใหม่ๆก่อเกิดช่องทางการทำเงินใหม่ๆนะคะแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลมีความคิดมีไอเดียมีการพัฒนางานนะบางคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการต่างๆมีหน้าร้านเป็นของตัวเองอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามาก็ได้นะถ้าคุณค้าขายนะคะอาจจะหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเสริมเพิ่มเข้ามาขายหรืออาจจะทำการตลาดใหม่ๆเพิ่มช่องทางทางการตลาดหาลูกค้าใหม่มีเกณฑ์เจรจาพูดคุยต่อรองอะไรอย่างเงี้ยก็ราบรื่นและคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีตุลไม่พอเท่านั้นนะคะยังเป็นจังหวะที่คุณได้ทำในสิ่งที่อยากทำดาวประจำตัวมาอยู่ในเรือนปุตตะมันเป็นเรือนขององค์ความรู้มันเป็นเรือนของการบุกเบิกมันเป็นเรือนของความสนุกสนานนะเพราะฉะนั้นคุณจะทำอะไรหรือว่าคุณมีแพลนอยากจะทำอะไรคุณจะได้ทำในสิ่งนั้นอยากจะได้คุณอยากจะริเริ่มทำสิ่งนี้ยังไม่มีจังหวะและโอกาสสักทีพอดาวพระศุกร์มาอยู่ในเรือนปุตตะเอาจังหวะนี้เริ่มได้เลยนะคะลองผิดลองถูกกันได้เลยในระยะนี้นะการทำงานของชาวตุลมันก็จะมีความสนุกความเอ่อเฮฮาไปด้วยในในส่วนของการงานนะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ของใหม่ค่ะได้ของใหม่เข้าบ้านได้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้อุปกรณ์หรือว่าอาจจะได้ของมีค่ามีราคาอย่างแหวนทองนะคะหรืออาจจะได้เป็นลักษณะของเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่แบบนี้ก็ได้นะบางคนได้ของขวัญได้รถใหม่ได้ของสวยงามนะคะถือว่าเป็นจังหวะกะเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวค่ะดาวพระศุกร์นะคะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความรักความสุขของสวยงามงานใดที่เกี่ยวข้องกับเครื่องประดับอาหารการกินเครื่องอุปโภคบริโภคความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมค่ะคลินิกเสริมความงามต่างๆเนี่ยค่ะก็จะเป็นงานที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นมีความคล่องตัวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและการงานดีเลยทีเดียวนะคะ อีกภพเรือนหนึ่งค่ะที่ดาวพระศุกร์ครองอยู่นั่นก็คือดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะคะมรณะหมายถึงการสูญเสียมรณะหมายถึงการจากลามรณะหมายถึงการจบเอ่อจบจากบางสิ่งแล้วก็ไปเริ่มสิ่งใหม่นะการย้ายจากสถานะหนึ่งไปสู่อีกสถานะหนึ่งนี่คือความหมายของคำว่ามรณะและยังหมายถึงความล่าช้าด้วยเช่นเดียวกันค่ะดาวพระศุกร์ดาวมรณะโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากการสูญเสียนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากบุคคลที่มีอายุมากกว่าคุณแล้วเขาอาจจะไม่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้แล้วคุณต้องเข้าไปรับตำแหน่งแทนเหมือนกับอารมณ์ประมาณเกษียณออกไปอย่างเงี้ยค่ะหัวหน้างานของคุณถึงวาระที่เขาต้องเกษียณตัวคุณก็ได้เลื่อนขั้นมาเป็นหัวหน้าแทนนะคะหรือญาติผู้ใหญ่ของชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์จากไป เขาก็ทิ้งมรดกไว้ให้คุณ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้นะที่จะได้รับแบบนี้ หรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลได้โชคจากการเดินทาง ได้โชคจากการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเดินทางไกลของชาวลัคนาราศีตุลในระยะนี้นะคะ คุณก็ลองดูนะ ตัวเลขใดที่มันน่าสนใจ ตัวเลขใดที่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ และการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคของคุณนั้นจะมาจากคนที่อายุอ่อนกว่าด้วยนะ เพราะว่าดาวพระศุกร์มาอยู่ในเรือนปุตตะนะคะ หมายถึงคนที่อ่อนกว่าหรือคนที่หน้าเด็ก ใครที่อยากจะซื้อลอตเตอรี่ลองซื้อกับคนหน้าเด็กดู หรือซื้อกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณดู อย่างเงี้ยมันก็จะมีโอกาสมากกว่านั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะคำว่ามรณะเนี่ยนอกจากจะหมายถึงการจากลานอกจากจะหมายถึงการสูญเสียแล้ว มันยังหมายถึงการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลจะเป็นจังหวะที่คุณอาจจะได้ขยับปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตค่ะ งานอาจจะมีการปรับระบบใหม่นะคะจากเดิมต้องไปทำงานทุกวันตอนนี้อาจจะเป็นการทำที่บ้าน การทำงานผ่านออนไลน์ใช้สื่อนะคะ เมื่อก่อนประชุมต้องไปเจอหน้ากัน ทุกวันนี้อาจจะเป็นการใช้ Google Meet แบบนี้ก็ได้ประชุมออนไลน์แบบนี้ก็ได้รูปแบบการทำงานมันจะเปลี่ยนไปนะคะ หรืออาจจะมีการรวบแผนกนะคะ อะไรที่ไม่จำเป็นยุบฝ่ายยุบแผนกควบรวมมาเพื่อลดภาระลดค่าใช้จ่าย อันนี้ก็มีส่วนที่จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีตุลเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนั้นนะคะดาวประจำตัวมาอยู่ในเรือนปุตตะแบบนี้ คุณมีโอกาสที่จะได้งานใหม่ค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่ตกงานหรือว่างานอยู่มองหางานใหม่ได้เลย ยื่นใบสมัครได้เลยนะคะ มันมีโอกาสมีข่าวดีที่เขาจะเรียกคุณไปสัมภาษณ์ ที่เขาจะเรียกคุณไปทำงานไปร่วมงานด้วยค่ะ การค้าการขายดีค่ะ แต่ต้องขยัน ต้องกระตือรือร้น ต้องหมั่นหาช่องทางการตลาด การเงินยังมีเกณฑ์คล่องตัวค่ะ แต่มันก็จะมีบางครั้งที่เกิดรายจ่ายจุกจิกรายจ่ายฉุกเฉินนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามก็ต้องวางแผนและรอบคอบในเรื่องของการเงินอยู่นะ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์ถือว่าดีเลยทีเดียวมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่หน้าเด็ก หรือมีความอ่อนวัยกว่าคุณนะ อาจจะทำให้คุณกระชุ่มกระชวยเข้ามาจีบเข้ามาชอบคุณ แบบนี้ก็ได้ หรือถ้าใครมีคู่อยู่แล้ว ก็จะเป็นจังหวะที่แฟนติดคุณมากขึ้น แฟนหวงคุณมากขึ้น หรือจะเป็นจังหวะที่คุณติดแฟนมากขึ้นก็ได้เช่นกันค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุล สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวตุลทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ